ศาสตร์พระราชาโคกหนองนา
เคย จำคุกมา เป็นเวลา2 ปี 1 เดือน ตอนนั้นก็วัยรุ่นอยู่เนาะเที่ยวอย่างเดียวไม่ได้คิดอะไร แต่พอได้เข้าไปอยู่ข้างในเขาได้ให้ความรู้ก็เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างแต่พอมาเจอโครงการโคกหนองนา แบบ มันรู้อะไรก็บ่เท่ารู้ตัวเองอะพอได้ออกมาก็ ลองมาทำน้ำมักลองมาทำอันนั้นอันนี้ดู พื้นที่บ่ค่อยมีแต่ก็พยายามทำจน เห็นเพจของเรือนจำแคน้อยเขาแชร์มาว่าพัฒนาชุมชน รับสมัคร ลูกจ้างมาบริการของโคกหนองนา ว่าเขาจะบ่รับพอมาตอนที่ออกมานี่บ่กล้าออกไปไหนเลยบ่กล้าออกไปหาใคร คือสายตาเขามองอะ <laughs> แล้ว พอดีคุยกับแม่แม่ก็เลยบอกว่าลองไปดู
เมื่อก่อนเป็นคนที่ดื้อมากบอกไม่ได้เลย บอกก็เถียงแล้วก็ไม่กลับบ้านเลยถ้าโกรธกับแม่ ตอนนี้ก็ดีนะดีจ้ะ ดีมากดีมากเลยแหละ อยากเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนบอกไม่ได้เดี๋ยวนี้บอกได้ กลับมาก็รู้จักช่วยทำงานเห็นเรารีดผ้าก็ช่วย
น้องมาเป็น นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาโมเดลของเรา คือเป็นการให้โอกาสน้องให้กำลังใจน้อง แล้วก็อยากคืน คนดีสู่สังคม
ปลูก ป่า5ระดับ ป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง ไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลี่ยดินพืชหัว เพื่อที่ให้พื้นให้ดิน กักเก็บน้ำได้ แล้ว มีผัก กินระยะยาวแล้วก็ระยะสั้นเมื่อก่อนนะเราอาจจะคิดว่ามาแล้วแบบบ่มีใครรับบ่มีใครเอาหรอกแต่ สมัยนี้มันยังมีคนที่เขาให้โอกาสเรา แล้วก็เห็นความตั้งใจของเราจริงๆ
ทั่วทุกท้องถิ่นดินดำน้ำใส ป่าไม้ จะกลับคืนมาด้วยศาสตร์พระราชาที่ท่านทรงมอบให้ พวกเราประสบนิกรชาวไทยระลึกในน้ำพระทัยน้อมใจสดุดี
สำหรับการประสานความร่วมมือภายในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก่อนอื่นต้องเรียนให้ทราบว่าผู้บริหารของจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ หัวหน้าส่วนราชการนะคะ ได้ให้ความสำคัญในการติดตามช่วยเหลือผู้พ้นโทษ โดยจัดให้มีการประชุมคณะกรรมการ โดยมีท่านกฤษคงเมืองเป็นประธาน เพื่อให้ผู้พ้นโทษเหล่านั้นนะคะ ได้กลับมามีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง